ผงะเด็กเล่นน้ำขาไปถูกล้อรถพบรถจมอยู่ใต้น้ำหนึ่งคัน จากกรณีที่พันตำรวจโทพิชิต แสงสิริสุทธิสาร พนักงานสอบสวนสภ.สามร้อยยอดได้รับแจ้งว่ามีเด็กเล่นน้ำในห้วย เจอรถยนต์จมน้ำอยู่ในบริเวณฝายน้ำหมู่ที่สี่ บ้านศาลาลัย ตำบลศาลาลัย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงรีบรายงานกับผู้บังคับบัญชาให้ทราบ แล้วรุดไปทำการตรวจสอบยังที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอด และอาสาสมัครกู้ภัยตำรวจทางหลวงจุดสามร้อยยอด พร้อมรถอุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงได้มีการลงดำน้ำไปใต้น้ำเพื่อทำการตรวจสอบ จากนั้นจึงได้นำรถลากขึ้นมาบนฝั่ง พบเป็นรถยี่ห้อนิสสันมาร์ชสีเทาหมายเลขทะเบียนขอไข่สบฤษีเก้าสี่เก้าเก้า นครราชสีมา และพบว่าที่กระจกหน้ารถฝั่งคนขับมีรอยแตก ตรวจสอบภายในรถพบร่างของผู้เสียชีวิตนอนอยู่ที่เบาะหลัง เป็นชายสวมเสื้อยืดคอกลมสีเทา กางเกงขาสั้นสีดำ มีรอยสักที่แขนและขา พบมีบาดแผลบริเวณหน้าผากข้างขวา ตามร่างกายไม่พบร่องรอยบาดแผลใดๆ ตรวจสอบภายในรถพบกระเป๋าเอกสารสีดำ ทราบชื่อคือนายคมศักดิ์สุนทรสารทูล อายุ สี่สิบสาม ปี ภูมิลำเนา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี คาดว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจะหาสาเหตุการตายอย่างละเอียด และจะมีการติดต่อญาติของผู้เสียชีวิต เพื่อให้ทราบข้อมูลว่าผู้ตายมาทำอะไรที่อำเภอสามร้อยยอด และหลังจากตรวจสอบสภาพศพในที่เกิดเหตุเบื้องต้นแล้ว จึงได้มีการนำร่างผู้เสียชีวิตส่งโรงพยาบาลสามร้อยยอด เพื่อทำการชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป